อ้าวจินนี่
สวัสดี
ดีมาทำอะไรกันในวันนี้
ที่เราแต่งตัวแบบเนี้ยเพราะว่าเราจะมาออกกำลังกายกันที่ฟิตเนสเดอะฟิตเนสพะเยานะคะ ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลพะเยากัน ที่นี่นะคะเขามีบริการที่ดีมาก แล้วก็มีอุปกรณ์การ เล่นออกกำลังกายเนาะที่ครบมาก แล้วก็มีเทรนเนอร์ช่วยแนะนำเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย พวกเราอะมาที่นี่ครั้งแรกไงไม่รู้ว่าเครื่องเล่นที่ไหนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเหมยแนะนำให้หน่อยได้ไหม
โอ้ยมีเยอะแยะมากเดี๋ยวไปลองเล่นกัน
ไปปะ
สำหรับเครื่องนี้ก็
ทำยังไงบ้าง
เกี่ยวกับการได้ กล้ามเนื้อตรงแขนเนาะ
ทำยังไงบ้าง
ก็
เล่น
ไปนั่งเลย แขนล็อกขึ้นนะ นี่แล้วก็จับตรงนี้
ตรงนี้
จับตรงนี้ใช่แล้วก็จะดึงขึ้น แล้วสำหรับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีแบบ
ปรับได้
เพิ่มน้ำหนักได้เราอยากได้น้ำหนักประมาณไหนให้แบบพอดีกับ น้ำหนักของเรา
โอ้แบ่ง
เราสามารถเลือกได้
ลองดูซิ
เอา อันนี้น่า
โอเคประมาณนี้ได้
จะไหวไหม
ลองดู
ลองดูนะก็ทำประมาณ8 ถึง 12 ครั้งต่อ1เซต
แล้วอย่างนี้เล่นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ใช่เล่นได้ทั้งชาย
เจนนี่ลองไหม
เหมือนแบบกระชับแบบ
เดี๋ยวลองเครื่องเล่นอื่นดีกว่า
กล้ามเนื้อ
โอเคเจนนี่เราว่าอันนี้
อุ้ยคุณ
เหมาะกับเจนนี่นะ
หมอทุกอันอะ
เจนนี่ลองไหม
ประมาณแบบ20 ถึง 30 นาที
อันนี้สบายดีอะ
นี่มันก็จะมีโอเคสำหรับเครื่องเล่นนี้นะคะก็จะได้เกี่ยวกับต้นขาแล้วก็น่องนะคะแล้วก็จะทำประมาณ8 ถึง 12 ครั้งต่อเซตเหมือนกันค่ะ
ทำยังไงครับ
ก็เอาเท้าขึ้นมาดัน แล้วก็จะมี
ด้าน
น้ำหนักให้เลือกเหมือนเดิมเราอยากได้ประมาณ
ถ้าเล่นครั้งแรกนี่ควรเอาน้ำหนักเท่าไหร่
สำหรับคุณก็อยู่ที่ประมาณ55เลย ไหวอยู่
85
ใช่ ถ้ารู้สึกว่าเบาเกินไปก็สามารถเพิ่มได้
ตึงขามากเลยครับ
ก็ประมาณนี้นะคะ
เหนื่อยครับ
อ๋อ มันมีน้ำหนัก
ก็ใช่ สามารถเลือก
ก็ เล่นฟิตเนสเสร็จแล้วอ่ะแต่หิวน้ำอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราสั่งน้ำกันนะคะ ที่นี่มีอะไรแนะนำไหมคะ
ตอนนี้มีเวย์โปรตีนครับสนใจไหมเพราะว่าเพิ่งออกกำลังกายเสร็จใช่ไหม
ใช่
เวย์ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ดีแล้วก็บำรุงร่างกายได้ดีขึ้น
งั้นเดี๋ยวสั่งเลยนะคะ
โอเคครับผม
เอาสองแก้ว
แก้วนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นเวย์ผลไม้เนาะ
ค่ะ
โอเคไม่มีน้ำตาลนะครับ เวย์ปั่นผลไม้นะครับ
ได้แล้วค่ะทุกคน
น่ากินมากเลย รสชาติเป็นไงครับ
มันจะมีกลิ่นเนาะกลิ่นเหมือนเวย์ใช่ไหม
กลิ่นเวย์ใช่แล้วก็มีผลไม้ผสมด้วย
กลิ่นผลไม้
ต้องมาลองครับอร่อยครับ
เหมาะกับการที่แบบเราเล่นกีฬามาเหนื่อยๆเนาะแล้วก็พี่เขาก็แนะนำให้ว่ากินตัวนี้ค่ะ จะมีประโยชน์ คือที่นี่นะคะมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะคะแต่ละชั้นก็จะมีความแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ครับก็ชั้นแรกนะครับชั้นด้านล่างก็จะเป็นเครื่องเล่น machine ครับออกสำหรับออกกำลังกายทั่วไปครับส่วนชั้นที่2นะครับเป็นแบบคลาสเรียนนะครับซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะครับเป็นแบบ Body Combat แล้วก็ TRX ครับ
ใช่นอกจากนี้มีซาวน่าด้วย
แล้วก็ มีซาวน่าด้วยใช่ก็ชั้นสุดท้ายนะครับจะเป็นชั้นที่มีการต่อยมวยใช่เวทีมวยด้วย ใช่
Open Air ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะแบบไม่ชอบแบบเปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยอยากออกกำลังกายที่โล่งแจ้งคล้ายๆกันมาได้
ใช่ เหมือนกันนะครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้ใครสนใจนะคะอยากที่จะมาเล่นฟิตเนสที่เดอะฟิตเนสพะเยานะคะก็สามารถมาได้เลยค่ะหรือว่าจะดูที่ในเพจเขาก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลานอเนกประสงค์นะคะเทศบาลเมืองจังหวัดพะเยาค่ะสำหรับที่นี่นะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากไปฟิตเนสนะคะแล้วก็อยากมาทำกิจกรรมที่กว้างๆกับครอบครัวหรือเพื่อนๆค่ะ
ก็ที่นี่นะครับมีที่ออกกำลังกายมากมายครับสำหรับวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ครับตอนนี้พาไปที่ไหนเนี่ย
นี่ ตรงนี้เป็นโซนเหมือนสนามเด็กเล่นเนาะเนี่ย ใช่ไหม
สำหรับวัยเด็ก
ผู้ใหญ่ ก็ได้เด็กก็ได้ที่นี่กว้างมากเลยนะคะจะอยู่แถว อะไรนะกวานพะเยา ข้างๆก็จะเป็นแม่น้ำ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเหมยนะครับเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันนะครับ
นะคะตามมาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายท่าอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ ก่อนออกกำลังกายนะคะ เราก็จะมีท่า warm up หรือว่าอบอุ่นร่างกายนะคะ
อยากรู้ว่าการวอร์มร่างกายมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็มันจะช่วยลดในการบาดเจ็บ ให้แบบ เราไม่บาดเจ็บมากขึ้นอย่างเงี้ยก่อนออกกำลังกายใช่
แล้วเราต้องวอร์มนานไหมครับ
ก็อย่างน้อยต้อง warm up ประมาณ 20 นาทีค่ะ ถึง 30 นาที สำหรับเครื่องเล่นนี้นะคะ ก็จะได้เกี่ยวกับส่วนของหน้าอกนะคะตารางท่าที่เล่นนะคะ ก็จะเป็นแบบ นั่งลงไปแล้วก็แบบ
ใช่ไหมครับ
ตามนี้ค่ะ
เล่นไปก็ดูไป
โอเค แล้วก็ดัน
ควรทำกี่ครั้งครับ
ประมาณ10 ถึง 15 ครั้ง
อ๋อต่อเซตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต่อเซต
ถ้าเล่นมันจะลดส่วนไหนบ้างคะ
จะลดส่วนต้นขาตรงนี้
เล่นไปด้วยแล้วก็ดูวิวกวานไปด้วย ค่ะออกกำลังกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาถามความรู้สึกดีกว่ารู้สึกไงกันบ้าง
แป่งรู้สึกปวดขาโอ้เหนื่อย
อ่าฮะสำหรับคนที่ออกกำลังกายเสร็จนะคะ หรือว่าหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จเราก็จะมีการ cool down หรือว่าคลายกล้ามเนื้อนะคะสำหรับการออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็มาเริ่มที่ท่าแรกเลย
โอเคค่ะ
ก็ ค่ะ ท่านี้แปงน่าจะโอเคที่สุด
ก็คล้าย
เราจะถึง ที่เราออกกำลังกายไปเสร็จนะคะ ก็อยากจะถามทั้งสองคนแปงกับเจนนี่นะคะว่า ชอบที่ไหนมากกว่าระหว่างฟิตเนสแล้วก็ลานอเนกประสงค์ค่ะ
สำหรับเจนนี่นะคะชอบที่ฟิตเนสค่ะเพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็มีแอร์เนาะแล้วก็ผู้คนไม่เยอะค่ะมีเครื่องเล่นให้เล่นมากมาย
สำหรับแป่งนะครับแป่งชอบลานอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าเป็นที่กว้างโล่งครับไม่มีใครมายุ่งอะไร ออกกำลังกายได้สบายครับ
ก็ดีทั้งสองที่นะคะแล้วแต่กิจกรรมเนาะแล้วก็ความชอบ เนาะที่นี่ก็จะมีแบบ วิวสวยๆแล้วก็ใช่
มีวิวให้ดู
มาเดินเล่นอะไรได้หมดเลยค่ะใคร
ประหยัดด้วยครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ฟรีนะคะทุกคนใครสนใจอยากจะมาที่นี่นะคะก็จะอยู่แถวแถวกวานพะเยาเนาะ ก็อยู่ในตัวเมืองพะเยาเลยค่ะก็มาได้นะคะ ตอนนี้เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไหมอยากกินชานมไข่มุกอะ
การออกกำลังกายเนาะแบบต้องควบคู่ไปกับการคุมอาหารด้วยเราถึงจะแบบจะมีผลต่อร่างกายได้
อืม
โอ้โห
มากที่สุดก็แบบอย่างเช่นชาไข่มุกนี่ก็สามารถกินได้นะแต่แบบเราอย่ากินเยอะเกินไปเพราะแบบน้ำตาลเยอะมาก
เข้าใจไหมเจนนี่เข้าใจไหม
โอเคเดี๋ยวเราต้องกินอะไรบ้างอะ
ใช่ ก็ส่วนมากก็ถ้าอยากให้ดีที่สุดก็แบบเป็นพวกผลไม้มากกว่าน้ำผลไม้ปั่นอะไรก็ได้
โอ้โห
ใช่
ก็อาหารคลีนคลีนใช่ไหม
ใช่
ได้ วันนี้เราจะคลีนไปด้วยกันนะคะทุกคนไปไปกินกัน ค่ะจากที่เราเสียเหงื่อมากับกีฬาแล้วนะคะ เรามา สั่งอาหารคลีนกินกัน ซึ่งเราสั่งมาจาก Food Panda นะคะ เป็น Delivery ซึ่งเหมาะกับนักศึกษา คนที่รักสุขภาพเนาะไม่ต้องเดินทางไปซื้อที่ร้าน แล้วก็สั่งมากินที่ไหนก็ได้ค่ะคุณใช่คุณมีอะไรแนะนำไหม
ใช่ ใช่สะดวกด้วย
ก็อันนี้ อกไก่ผัดกระเทียมครับอันนี้ อกไก่ผัดไข่น่ากินน่ากินน่ากินแล้วก็ ปลาผัด สมุนไพรใช่
สมุนไพร ใช่ ก็สำหรับแต่ละกล่องเนาะก็จะแบ่งเป็น3ส่วนก็จะมีพวกแป้งมีโปรตีนแล้วก็มีผักนะคะก็อาหารพวกนี้ก็จะเป็นแบบ
ก็
แคลอรี่ต่ำใช่ซึ่งคนที่แบบอยากรักษาสุขภาพหรือแบบอยากหุ่นดี เราก็สามารถสั่งมาทานได้
ใช่ไร้น้ำมันด้วยนะคะ
ไม่มีน้ำมันเลย
ใช่
นะเรามาชิมกัน
น่ากิน
โอเครสชาติโอเคเลย
หอมสมุนไพรมากเลยค่ะอันเนี้ย โอ๊ะ
อันนี้คือไม่มีน้ำมันเนาะ
ใช่เป็นผักที่ไม่มีน้ำมันนะคะทุกคน
คือแบบอร่อย อร่อย เป็นไงรสชาติเป็นไง
อกไก่แบบเนื้อแน่นมากเลยอร่อย
เป็นไงกันบ้างสำหรับการออกกำลังกายแล้วก็ได้มาทานอาหารแบบอาหารคลีนอะไรประมาณนี้
ก็แปลงว่านะแปลงได้ออกกำลังกายแบบเหนื่อยแล้วได้มากินอาหารก็อิ่มรู้สึกแบบ
ใช่รู้สึก
เพิ่มพลัง
เออเหมือนกันใช่คือเราได้กิน
ใช่
Delivery ไปแล้วนะคะก็เป็นราคาที่ย่อมเยาเนาะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินอาหารที่ราคาสูงขึ้นอีกนิดแต่ก็เป็นอาหารที่เพื่อสุขภาพเหมือนกันจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก็หลังจากกิน อาหารเดลิเวอรี่ที่กวางพะเยาเสร็จ
ใช่ตอนนี้นะคะ
ก็เจนนี่ไม่อิ่ม
ไม่อิ่มมีอีกกระเพาะหนึ่งค่ะสำหรับ
โอ้
ครัวออโรรานะคะตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เนาะ ร้านนี้นะคะก็จะมีอาหารเพื่อสุขภาพออร์แกนิกนะคะ สำหรับ ครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆที่มากันเป็นกลุ่มเนาะ
ราคาก็ไม่แพงใช่
ราคาก็ อย่าง Delivery เนาะมันก็จะถูกกว่าแล้วที่นี่ก็อาจจะสูงกว่านิดนึง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อาหารของเรามาแล้ว เป็นสลัดออโรรานะคะ signature ของร้าน เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับจานนี้นะคะก็จะมีทั้งผักและผลไม้ค่ะมีทั้งแบบกากใยแบบวิตามินซีค่ะช่วยให้แบบสุขภาพดี
ขับถ่ายดี
ใช่ขับถ่ายดีด้วย
แล้วมาชิม
อร่อยไหม อืมอร่อยไหม เป็นไงเป็นไง อืมอืม
หวานหวานมากสดมาก
แค่ดูเลย
ชิมค่ะ
ร้อนอยู่ไหนอะ
กินแล้ว ไม่ได้สองคน
อืม อร่อย เผ็ดนิดนึง
อืมโอเคเลยรสชาติ
นี่เป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะโยเกิร์ต มันหอมๆนะทุกคนแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึง อร่อย
แล้วหลังจากที่กินอาหารมื้อนี้เสร็จเจนนี่รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอิ่มมากเลยค่ะทุกคนรู้สึกแบบว่าคุ้มค่ากับการกิน แล้วก็รู้สึกสุขภาพดีขึ้นมาทันตาเลยค่ะ
ท้องป่อง
ใช่แล้วกินแบบนี้นะคะ
อิ่ม
ก็ดีกว่าที่เราจะไปกินแบบแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย อันเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ทุกคน แล้วก็ใครอ่ะอยากจะตามมากินก็ตามมากินที่นี่ได้นะคะ
ที่ไหน
ที่ครัวออโรราค่ะ ขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยค่ะ ให้ทายว่าเรากระโดดยังไง ประมาณ
feel แบบอยู่ทะเลเลยครับ